รางวัล People of the Year รางวัลต่อไปค่ะ เป็นของผู้ที่ทำให้เรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ก็ได้เปิดมุมมองผู้ฟังทั้งในแง่มุมตัวบุคคล การเมืองและเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อความเป็นไปณห้วงเวลานั้น ดิฉันขอแสดงความยินดีกับ ดรวิทย์ สิทธิเวคิน พิธีกรผู้ประกาศข่าวและผู้ดำเนินรายการ eight Minute History ค่ะ ขอเชิญดรวิทย์ขึ้นรับรางวัลค่ะ ให้เกียรติมารับรางวัลด้วยตัวเองด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคน กี่นาที
eight minute แล้วกัน
อ๋อแปดนาที โอเค โอเคข้อแรกเลยผมขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยคิดฝันเลยว่าจะมีคนดูรายการผม แล้วก็ขอบคุณ The People ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เคยดีใจกับตัวเองเลย เพราะว่าอีกไม่กี่ปีก็เกษียณแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีใจมากกว่า คือมีคนฟังรายการผมครับ เรามองย้อนกลับไปครับ สัก ห้าปีก็ได้ บอกทำรายการประวัติศาสตร์ ท่านคิดว่ามันจะมีคนฟังไหมครับ มันไม่มีหรอกครับ เพราะมันไม่มีมูลค่าการตลาดเลยนะครับ มันไม่มีมูลค่าทางการเงินเลยนะครับ แต่ว่าผมยังคงเชื่อว่าสิ่งนี้วิทยาการนะครับศาสตร์ต่างๆ มันมีคุณค่านะครับ ให้กับคนในสังคมเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ที่ผมดีใจก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับ The People อุตส่าห์ให้รางวัลกับรายการที่มันไม่มีมูลค่าทางการตลาดเลย ในยุคปัจจุบันครับ เราจะเห็นว่ามีคนทำคอนเทนต์นะครับในศาสตร์หลากหลายสาขามาก เราจะเห็นคนที่ทำรายการชีววิทยา รายการวิทยาศาสตร์ รายการคณิตศาสตร์นะครับ ศาสตร์ต่างๆ ด้วย ซึ่งผมถือว่ามันจะทำให้สังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่มีความรู้มากขึ้น เพราะผมเชื่อว่ามนุษย์เราไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะครับ เราเป็นโฮโมเซเปียน คนที่อยากมีความรู้เพิ่มเติมขึ้นนะครับสำหรับส่วนของประวัติศาสตร์เอง ผมคิดเสมอว่าตึกที่สูงๆครับ มันอยู่ได้มันต้องมีอะไรครับ มันต้องมีเสาเข็มลึกๆครับ มองไม่เห็นแต่ไม่มีมันได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ ขับรถท่านบอกขับไปข้างหน้า ท่านต้องมีกระจกหลังไหมครับ มีครับ ผมเชื่อเสมอนะครับว่า มนุษย์เราต้องศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อที่เราจะสามารถเดินหน้าได้ดีขึ้น แล้วก็พร้อมกันนี้ขอบคุณ The Standard นะครับที่มาบ้าไปกับผมด้วย คือร่วมทำโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะมีคนฟังหรือเปล่านะครับ ท้ายที่สุดนี้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับคำว่ามนุษย์ครับ ที่เราเรียกกันว่า Homo sapiens เราเหนือกว่า Homo habilis เราเหนือกว่า Homo erectus เราเหนือกว่า Homo neanderthals เพราะเราเป็น Homo sapien เพราะเราเป็นมนุษย์ที่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต ท้ายที่สุดนี้ครับ บางคนชอบถามผมว่าทำไมทำแต่ประวัติศาสตร์ต่างประเทศวะ ผมก็บอกว่า เพราะฉะนั้นผมเลยต้องทำรายการประวัติศาสตร์ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นครับ ให้คนไทยมีความกระตือรือร้น เพราะวันหนึ่งคนที่เสพประวัติศาสตร์จะได้ลุกขึ้นมาครับ go beyond และทำให้ประเทศไทยเป็น object ทางประวัติศาสตร์ที่ใครๆก็อยากศึกษานะครับ ผมพูดแบบนี้ครับ History inspire people to write new chapter all the time ขอบคุณครับ
และนี่คือดรวิทย์ สิทธิเวคินค่ะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ และขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ